ขอบคุณเด้อขอบคุณสู่พลังขอบคุณกำลังใจขอบคุณลูกๆในครอบครัวเสียงอีสานส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ใหญ่ข้าวงกะหลาย บ่ท่านได้บ้าบันไดเนาะล่ะมันจัดเต็มเลยบ่อนมัน
ครับยาย
กูว่ามันมันมาเอง คือเอาคักเอาแน่แท้มือนี่สันเด
มือเอามือเอา
มือเอามือนี้มือเอา
ครับ
คนนัดไว้กับพี่น้องฟังซ้ายพร้อม อันมือเอาจังสิเฮาสิเริ่มจากไผก็ล่ะ
ฮะ
อันมือเอาแน่ ฮะ
จนจนว่าผมออกยาก่อย
ศิลปินต้องอยู่ใกล้บ้า
เออ
โอ้ยหัวสิปวดกว่าสิได้ออกมาหมุนเข็มขัดอยู่จนกูวิน ซ้อมหมุนเข็มขัดแหว
ตอนเป็นป้าพ่อเพิ่นกับจังสี่เด้
เออ
เออ
ครับ
ไม่หลายคักหมอนี่
เบียนค่ะเอาช่วงนี้ค่ะพี่น้องค่ะหลายผู้หลายคนเลยทีเดียวนะคะผู้เก่าไปผู้ใหม่มาเนาะพี่น้องเนาะผู้เก่ากะนี่แหละค่ะพี่น้องหลายผู้หลายหน้าหลายตาเลยทีเดียวบางท่านก็จำได้แน่จำว่าได้แน่เนาะขออนุญาตช่วงนี้แนะนำศิลปินรุ่นใหม่น้องใหม่นะคะอีกบ่โดนนะคะน้องๆก็จะมีผลงานเป็นของเจ้าของฝากแน่เด้อพี่น้องเด้อนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะฝากน้องไดมอนด์ฤทธิไกรท่ายาทพ่อไหมไทยหัวใจศิลป์ค่ะ
ผมมาดีไกสวัสดีครับ
พวนนะโอ้ย
โอ้ย ลุยมาใส่กูซะหน่อย
สะออนไลน์ป่านมาออกลูก
เพิ่นเพิ่นไปใส่ยาไว้แล้วยุคกองการกุศลยุคของพูดมันพาพี่น้องไปเฮ็ดบุญไปแล้วนะคะส่วนอ่าส่วนทั้งคุณค่ะพี่น้องชุดขาวๆนะคะน้องพิซซ่าท่ายาทพ่อลูกแพ้อุไรพรค่ะ
น้องพิซซ่าอุไรพรสวัสดีค่ะ
คุณแล้วโอ้สไตล์ไผสไตล์มั่นเนาะนะคะส่วนด้านพี่ค่ะชุดขาวๆเช่นเดียวกันนะคะน้องจอเล็กเสียงอีสานค่ะ
เจเล็กสวัสดีค่ะ
ส่วนผู้สาวค่ะสองสองท่านนี้นะคะหนาไม่เช่นเดียวกันเนาะศิลปินหนาไม่เนาะน้องแพรวาเสียงอีสานค่ะ โอ้ทั้งหนาอีกทั้งหนา
หัวได้เล่นหัวได้เล่น
เออ
สวัสดีค่ะ
พอก็
ว่าเขามุกหลายตาย
เต้าได้เป็นดาวไล่ละลงมาเล่นตลกสลา
สวัสดีค่ะอีหลาแพร่ว่าพ่อคุณหลวงแพร่ว่าสีอีสานฝากเนื้อฝากตัวไว้กับพี่น้องทั้งฝั่งซ้ายพี่น้องน้องคายเขานำในเด้อค่ะ
เอาผู้ต่อมาค่ะน้องเอมิรันตีค่ะ
เอมิรันตีสวัสดีค่ะ
เมื่อนี้สิล่ำให้พี่น้องได้ฟังกันสวัสดแจ้งคนละน้องพี่น้องเนาะอยู่เป็นหมู่เป็นกำลังแรงใจให้เฮาทีมงานเสียงอีสานในเด้อนะคะช่วงนี้สินับเข้าช่วงการกุศลเนาะน้องจอเล็กเนาะนะคะให้พี่ให้น้องได้ร่วมทำบุญกับเฮาทีมงานเสียงอีสานนะคะผู้ละสิบผู้ละเศร้าตามกำลังศรัทธาค่ะพี่พี่น้องๆสามารถเฮ็ดบุญกันได้นะคะกับพระเอกนางเอกเออสิบนางเอกอะย้อนปืนขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อส่วนน้องๆนะคะลงไปหาพี่หาน้องค่ะความแข้งขามขาพี่ๆน้องๆก็ต้องขออภัยน้ำแดงกันแล้วกันเนาะจ้าเนาะเอาเริ่มต้นผลงานเพลงแรกกันก่อนจากน้องไดมอนด์ฤทธิไกรค่ะ
ขอเสียงนะครับ ปรบมือตอนดับเป็นแห่ง ช่วยคนใจแห้ง ให้มีแรงถือไม้ จำได้บ่นอ ได้มอนลูกพ่อไม่ไทย วันนี้กลับมารับใช้ แฟนจ๋าโปรดใจรับหน่อย ทางเดินยากแสนถ้าหากแฟนๆบ่ซอย ขอแรงใจหน่อย น้อยๆแต่ให้ นานนาน ไม่ด่ามันก็ยากยากเนาะ นี่คือจอมยุทธเด้ ยังเป็นคนเก่าถึงเราก็ได้พบกัน ปัญหาหลายด้านที่ต้องหลบมุมพักใจ เมื่อถึงเวลาผมจึงกลับมาครั้งใหม่ ลูกพ่อไหมไทยไดมอนด์ที่ไกลคนเดิมขอแรงใจเสริมในวันที่เริ่มต้นใหม่ ตั้งเป้าใจจดชื่อไดมอนด์ต่อเติมถ้าไม่รักมากก็ขอให้รักเท่าเดิมโปรดช่วยเปิดเทอมอ้อมแขนลงทะเบียนจากไป ฟ้อนบ่ได้กับมาเดินสายรับใส่คือเก่าฟ้อนบ่ได้กับมาเดินสายรับใส่คือเก่าคุณมาเฮายกมือซอยบ้านหลังงานจากกันซอยกัน เมื่อถึงวันมองจากทางฟ้าเปิดขอแจ้งเกิดบนทางเก่าเดินก้าวใหม่ ร้องเพลงรักฝากเสียงรักแลกนำใจ อย่าทิ้งให้ไดมอนด์ที่ไกลเหงาใจฟรี ออกหน้าเวทีมิตรไมตรีอย่าได้ขาดเพลงออกอากาศช่วยเชียร์อย่าได้นายนี้ ส่วนตัวผมบอกได้เลยว่าเต็มที่ ถวายชีวิตชาตินี้ให้กับงานศิลป์ แฟนบอสินศิลปินได้มีแห้งสู่ต่อแฟนบอสินศิลปินได้มีแห้งสู่ต่อตามคำขอจัดให้สุพรรณละฟังไว้ให้หมดใจ อยู่ที่ไหนเราใจหายว อน เจ็บหรือจนไม่ทนสู้ไหว งานหนักรักจางยังได้เสียกำลังใจ ในมอนหรือที่ไกลมานั่งเคียงใจ ทุกอย่าง ในน้ำกอดความขึ้นหอดในน้ำกอดความขึ้นหอดฟังเสียงกอดใจแฟนฟุตบอลฟังแต่ใดหัวใจไม่ฟอนจนหอดกะละแมนส่งท้ายออกจากใจได้มันคนเก่า นับเอาเป็นเพื่อนใจคนหนึ่งในความคิดถึงมีกันว่าไอ กอดความคิดถึง ครั้งเนื้อไว้ ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับ รวมทำบุญน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามมือนี้เปื้อนน้ำตาแต่พระอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาวคงเจียมมีคนรักลา ยืนถึงผาเบิดแห้งลา ลอยมีไม่จอยผสมรอของข้าคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยไอ้ว่าสิหากันภาพเขียนสีบ่ลงอ้อยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเนื้อทา ยืนของทางอยู่ริมผาแสงขึ้นงามเด่นเห็นเนื้อพระเจ้ามันเจ้าที่ใจ นัดน้องไปมีไม้ของแขนเอิ้นว่าแฟนบ้านกันเลืองราคนมาท่าน้ำตาใหญ่หลังที่ต้องหักลมผสมน้องหากแห้ง ตะวันแดงพอรับวันใหม่ อาแต้มสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้มือนี้หักไม้ถ่ายรูปมาเป็นท่าใจของมันแน่นคือสีแต้มขา พ่อไม่มักหน้าในละนอ ใจขาดหมดความหมายคือหมอกจืดแสงความหักหมดแหงมันลาลอยทางใจ ภาพเขียนสีสามพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปเบิ่งอยู่โคกันลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวตั้งหัวใจตึงลมหนาวตั้งหัวใจตึงกับความคิดถึงก็ดึงอ้ายบ่อยู่จังหูมันปวดเจ้าเจ้าหนาวอ่อนเติมใส่กันมีคนกอดกันให้โลกมันหูเห็นแข้งหัวเจ้าที่บันจากอ้ายใจดำทั้งทำลงได้ ทนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลาย
มวนซื่นกันต่อกับพี่น้องเฮ็ดบุญไปพร้อมฟังเพลงไปนำเด้อ สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผ่นอมีไผ่นอคนที่มาเป็นคู่มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่พี่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยัง ถ้าหากว่ายังให้ส่งสิตอบมา เป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนหังข้างเขาเป็นแฟนหรือหมู่ยังบ่มีคู่หรือว่ามีคนจอง